สวัสดีครับ พบกับ ido4idea เช่นเคยนะครับ วันนี้จะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับวัสดุหมึกซับลิเมชั่นนะครับ ก็วันนี้จะเป็นคิวของกระเบื้องนะครับ ซึ่งมีหลากหลายขนาดนะครับ พิมพ์ออกมาแล้วเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ กระเบื้องขนาดแรกจะเป็นขนาดเล็กที่สุด จะมีขนาด2คูณ2นิ้วนะครับ พิมพ์ได้ด้านเดียวนะครับ ขนาดต่อไปนะครับจะเป็นขนาด4คูณ4นิ้วนะครับ พิมพ์ได้ด้านเดียวเหมือนกันนะครับ ขนาดต่อไปนะครับจะเป็นกระเบื้องขนาด6คูณ6นิ้วนะครับ พิมพ์ได้1ด้าน ขนาดต่อไปนะครับจะเป็นขนาด8คูณ8นิ้วนะครับ พิมพ์ได้1ด้าน ขนาดต่อไปนะครับจะเป็นกระเบื้องขนาด6คูณ8นิ้วนะครับ พิมพ์ได้1ด้าน ขนาดต่อไปนะครับจะเป็นขนาด8คูณ10นิ้วนะครับ พิมพ์ได้1ด้าน ขนาดต่อไปนะครับจะเป็นขนาดใหญ่นะครับ ขนาด8คูณ12นิ้ว พิมพ์ได้1ด้านครับ
สนใจติดต่อ ido4idea Chiangmai